หมอร้านที่เด็ด local แท้ๆ
แต่
อยู่ในซอยโคตรลับที่เขาใหญ่ครับ คือร้านเนี้ยต้องเลี้ยวเข้ามาจากปากซอยนู้นนะปากซอย ซึ่งไอ้ปากซอยที่ว่าเนี่ยจะอยู่แถวๆวงเวียนเสาธงบ้านไร่อะแล้วพอตรงเข้ามาอย่างเดียวไม่กี่ร้อยเมตร คุณจะเจอกับร้านอาหารหน้าตาแบบนี้ที่ทำกับข้าวโคตรอร่อย อย่างตัวยอดฮิตที่คุณเจ้าของร้านเขาเม้นบอก ก็คือแกงส้มชะอมกุ้งคลักๆอันนี้ ที่มีคนตามไปกินและสั่งตามเยอะมากอะกับอีกเมนูคือหลนปลาอินทรีที่ฮิตตามมาไม่แพ้กัน แต่เมนูที่ผมไม่อยากให้คุณมองข้าม นี่คือเขียวหวานเนื้อผัดแห้งครับ จานนี้ 150 บาทถ้วน ที่เป็นการเอาเนื้อไปผัดกับเครื่องแกง ที่ตัวน้ำแกงกลายสภาพเป็นน้ำผัด แล้วมันโคตรงวดโคตร concentrate ของความเป็นแกงเขียวหวานตักเข้าปากไปน้ำคุณโคตรอร่อย ตัวเนื้อที่โคตรนุ่มหนุบกำลังเคี้ยว แล้วเจอลูกเคี่ยวเข้มเค็มนัวจากน้ำผัด แล้วมันหอมความเครื่องเทศความเป็นเขียวหวานเข้มๆอ่ะแล้วมะเขือที่มาคู่กันโคตรเข้าโคตรหอมโคตรหวาน และนี่คือร้านครัวรุ่งอรุณครับ อยู่ในซอยแถวๆวงเวียนเสาธงบ้านไร่เขาใหญ่เต็ม10ให้11เลย